สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาก็อยู่ป่าคือเก่าเนาะแต่มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย เฮามื้อก็ประมาณตอนบ่ายๆซุมเฮาก็พอเดียวมื้อตอนนี้เฮาก็ พอเดียวกินข้าวกินน้ำแล้วซุมเฮาก็สิได้ไปหาเลาะ บรรยากาศยามเช้า เสียงนกเสียงหนูฮ้องแซวๆได้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือป่าเนาะ หลังจากเฮาเฮาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าแล้วเฮาก็ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งหนู นายพรานเพิ่นเอามานายพรานสมุนไพรกับนายพรานกอง เฮาก็มื้อจี้ท่าซุมเพิ่น หลังจากเฮาจี้ท่าแล้วเฮาก็สิได้ปิ้ง ปิ้งไว้ท่าเพิ่นซุมเพิ่นไปลัดเสา พอหัวหน้าดอน แล้วก็นายพรานกองนายพรานสมุนไพร ตอนนี้เขายังไปลัดเสาอยู่ เฮาอยู่บ่อนท่า เอ็ดกินท่าซุมเพิ่น ไปหาเบิ่งรับชมเดียวเด้อพี่น้อง เด็กแต่ก็ได้ ตะปูเนาะกระแต ตะเทิกกระปูอันกระแต นะ หำมัน
ทำกระแต
ยกคน เอาเช้าคือปูแบบนี้ โทรนี้นะคะ
ผัดทำได้
เราก็ ปัด มีไว้พระคือเป็นเราไม่ได้ดึงปัด ไม่ได้คือ เห็นอ้อสมอ ทีทีทีเราก็ดินปัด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  อันนี้ไม่ได้ตัว ก็น่าจะปิ้งเลาะหนังเอา มันงามๆขาวๆแบบนี้ เฮาก็ใส่ครีมมาเรียบร้อยยังเหลือแต่ตับ ตับมันน่ะมีทิ่มเอาหนูเฮาไปจะมาเมื่อตะกี้นี่
ปิ้งไว้
มาปิ้งไว้
ไหนบ่ข้าวบ่แล้วบ้าง
ม่อนเป็นเป็นผู้ปิ้ง ข้าวจี้เฮาก็ปั้นมักใหญ่นึง ว่าเฮากินข้าวจี้ได้ชุมเฮาก็สิไปหาเลาะหาเห็ดบด
หะไหมอันนี้นะ ข้าวจี้นะ
นะอันนี้อันนี้ก็คือห้อยหมูป่าเนาะ ช่วงเฮามาหาเลาะหาเห็ดเห็นห้อยหมูป่า เนี่ยทางเฮาหาเลาะหาเห็ด ซุ่มเฮาก็มาสี่คน หาเห็ด มากับแตงโมสมุก แม่แตงโม
นี่โอ้ย ห้อยหมูนี่เขาบ้างแม่
รถขึ้นนี่บ่ย ไม่ไหม้สดๆแล้วบ่
นี่ยังห้อยหมูควาย ยังกระดุดยังไม่ไหม้ ปลาดู คืนคืนเนี่ยหมดน้อย
ปลาตัวน่ะนี่ หากดุดไม่ไหม้ดุดเมื่อคืนแล้วเนาะ
แม่ ค่ะดิ
เฮานอนเฝ้าอยู่ได้เฝ้าหมูป่าอยู่แคมป์บอนนี่แหละ
ปลาตัว มันมาดุดอยู่เคอแคมบอนชุมเฮานอนนี่นะ ไม่ไหม้สดๆแล้วนั่น
เนี่ยนี่
ปลาตัว เขาได้ผ่านเพมีเฮามาบ่เลิศตอนนี้ ชุมเป็นจะน่ะอันนี้ก็คือเห็ดดินเนาะ มันหากะอ้อ น่ะน้องแตงโมเพิ่นก็กำลังปิดนะ เอามาต้มกินบ่แตงโม มาต้มจ้ำแจ่วบ่
ต้มโลแบบไหน เอา ถ้าดอกนี่เนาะไม่น่าต้มโลแซ่บ
เอากระตา ไปเก็บเห็ดบด อ๋อมีลายไปเลยเนาะมุกน้ำมุกสองดอกนะเอาเนี่ย
นำไปพุกนำไปป่าจน นำนำไปเงาพุก โอนเอาไปทางอีโม่ก็ได้มันยังแกนเลย นั่นไหนล่ะ น้ำน้ำโคกมันไปพุก
ก็มาพอละ พอหอนเห็ด
ได้บ่
เอาได้มุกอ่ะมุกอ่ะกระต่ายเสื้อกระต่ายนะ นะตอนนี้ก็สามมุก กำลังปีด
แก่แล้วเนาะ
อืม อ่ะมือไว้เสื้อแกงหน่อไม้เอากะ ปิดสำบายบ่มุกเนี่ยบ่
เต็มกระตาละ
อ๋อมันหอมมันรุดเลย
ยี่หายมีพอตอนอ่อนๆนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ เขามาเก็บจะดีเลย
แต่พี่น้องน่ะหอนจนจะบิน
อ้าวอ้าว
นี่จะกรุ๊ปแม่นี่
อ้อลายขนาด
บ่หัน
นี่จะกรุ๊ปแม่นี่
สุดหอนน่ะ
พอตอนอ่อนได้เนาะเฮ้ย
อืมที่พอตอนมันอ่อนๆเด้
เท่าแล้วเลย
แต่ละงาม อันนี้ก็แม่
มันปลานี่ยังอ่อนนะ บานบานนี่
เอาได้บ่มุก
ดึงแท้
จนชุดหอนพี่น้อง เบิ่งเคอๆ อันพอดีกินอยู่ก็มี
นี่ตอนนี้ก็มีอ่อนอ่อนตัวนี้
อันแก่ก็มีนะ
พอดีแกงแล้วแหละตัวนี้นะ
นี่ก็นี่พอดีเจ็บเลย
อืมอ๋อ
นี่ ตอนนี้เราเห็นหน่อไม้เราก็เอาหน่อไม้
นี่ค้างละ
เอาเมื่อแกงกินตอนเทง แม่แตงโมเป็นผู้ฮัก
อืม
เท่าดงเดียวนะหมอ
โรงเรียน
นี่เฮาก็มาฮอดโห้ยแล้วได้ มาหาเห็ด เห็นเห็ดเฮาก็เอาเห็ดเห็นหน่อไม้เฮาก็เอาหน่อไม้ ลงไปเบิ่งน้ำห้วยก่อน ว่าน้ำตกเฮามันละงามสำเลอ เห็นบ่พี่น้องน้ำตกเฮานะ งามบ่พี่น้องสุขุสุคน น้ำตกอยู่ดงอยู่ป่า มีพระลานหิน พระลานหินก็หลาย พระลานหิน อยู่แต่เทิงบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะ นะตูบเขาอยู่จักตูบเพ้อนี่นะ เฮาก็มีฮู้จักมีค่อยเห็นจักเทื่อ นะเป็นก้อนหินก้อนผา มีแต่ก้อนใหญ่ๆทั้งหมด นะพระลานหินดอนเฮายางไป ทางลุ่มพี่กะ เฮาก็รอดเฮานี่ ห้ามไปฟะนะ นะตอนนี้ก็ เป็นสายน้ำ ไหล อยู่เทิงก็เป็น เป็นวังน้ำใหญ่เนาะนะ อยู่ดงอยู่ป่าธรรมชาติ พอเฮ็ดบดอ่อน
อ้าวลูกยังฮะ
ท่มเป็น
พอดีแกง
หลังแตะ นะแม่แตงโมเอา พอดีแกงพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บอะไรนะ นะ พอดีแกงแซ่บๆ ตอนนี้สมุกกำลังปิด เห็ดเห็ดอ่อน ยังมาหาเห็ดผัดพอขี้เห็นมันขี้อยู่คอนไม้นี่นะ
ที่คืนนี่ละ
จงใส่ขี้เมื่อคืนนี่เห็น
เบิ่งบ่ทำค่ะ
ไป
ไม่โอ้ทำโก้เบิ่งนะ
น้ำตก สายน้ำไหล นะป่าเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ ป่าซิว
ชิว ลงลืมนั่นนะฮะ
น้ำตกงามเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเบิ่งน้ำเดียวเด้อพี่น้อง สายน้ำตก นี่เฮาก็มาฮอดถ้ำแล้วเนาะ นะถ้ำฮอดถ้ำละ ถ้ำนี่ก็เป็นตาย้านเท่าใด เป็นแต่มีงูเริ่มใหญ่อะไรนะ อันน่ะอีน้อยไปก็เฮาไปอยู่พุ่นล่ะ นะฮะ เป็นตาย้านนี่ถ้ำนี่ก็
น้อยอาทะเล
บรรยากาศอยู่ด่าน ซุมเฮากะสิได้เลาะมาบ่อนแล้วบัด มาหากินกินข้าวแล้วเยอะกินข้าวละ หนูกับนกเขา ตาพานเพนไปลัดเสาเมื่อเช้านี่
เลิกก็
อันนี้ก็ป้า
ว่าเสียงรถไทย
มะม่อนเพ่นกับมัน หัวหน้าดอนไปซื้อเมื่อวานนี้เนาะ
ฮอตบอลนะเนาะ ขายสิบสิบเท่า
นะตอนนี้กำลังปิ้ง คือหน่อไม้เฮาไปหามาเมื่อตะกี้เนาะนะ กับเห็ดบดเฮา ได้หลายตึกเลย
มีจัก ไปซื้อไปได้บ่
ผู้ทางของเฮามาแต่ดาจนน่ามันก็มาให้นะทางของเฮา
เฮาโค้งไว้
อืมครับ ทางตัวนี้ไปเนาะคือ ทางถึงเนาะทาง อันนี้ลัดไป
ปลายิ่งตียัง
ขามเลือกหมดละ
แต่ไปยิ่งแต่เก้าตียังกายธาตุตอนตอนธาตุนั้น
ขามหมดแล้วมาขามหน้ามะนาว
มันมีจักธาตุนั้น พอไปปุ๊บไป ยิงแต่เก้า คือดันชูงละ
ไปบ่มุงแล้ว
ดูไปทำมาจ่อยทำไปเจอ
นิ่มละ
ทางขึ้นมุงนี่มันเป็น
ทำแล้วโกไปเบิ่งทำ
ผู้เป็นป้ากระตูนเนาะ กายนั่นไปก็ไม่ไกลคือ
น้อย
ให้มาคลิปแล้วเที่ยวด้านมือนี่คลิปหนึ่ง
เป็นห้อง
อืม
ทำอะไรคลิปเพิ่ม
ทำโกไปเบิ่งทำมาก็มา
ทำเลยนะ
ทำไปเตยนี่น่ะนี่น่ะ
เออ
อะไรอะไร
เนี่ยพาซื้อฉันเตะก่อน
ทีนี้ที่หน้าพอได้อยู่บัดเฮิงมันโอ้โหเล่นเนาะทำไมนี่ มันอยู่แงะเลยนะ ทิ่มติสิ
ไม้ไปเป็นไม้
ไม่ไล่มันจุมันจุละ
กิน
น้ำผลายเนาะ
ต้ม
ก็ไม่ยอม
กินผู้ละคือมาไม่อด
ปีกปลาสุกแล้วบ่
กินเข้าไปเลย
สุกแล้วกินข้าวก่อนนะ
ยังไม่ได้ซักกินน้ำเร็ว
โอ้ถ้ากินแกงไม้เถอะรู้เลยสบายไปเลย
จักหน่อยก็สุก
มีได้กินข้าวปิ้งปลานี่ก็ไปเลย
หน่อไม้เฮาก็มาต้ม แล้วแล้วเนาะมัน ถ้ามันจืดนะมันแก่
เฮ็ดน้ำไผ่ซะมั่วบ่
ของกินก็ปิ้งปลาเฮาก็แล้วเรียบร้อย โคบ้าง กินข้าวเทง
เฮ็ดรักเครือข่ายแล้วบ่
มาเด้อกินข้าวเช้านำเดียว
กินแล้วคือขาย
อ่ะหยับอาจารย์หน่อยเด้อ
ป่าเพิ่นให้ปรากฏบ่นี่
ปิงปลาเสื้อมันนี่ลาวะ
ปรากฏได้จะไม่ได้ ชิมก่อนแซ่บบ่ปรากฏ
ปลาอันนี้คือว่าช่องชื่อนะผู้
อ่ะเอาไปกินข้าวมันนะ
ไว้เลย
นึงนะว่าปลากดผู้นึงนะว่าปลาเนี่ยลุง
มีปิ้งหนูปิ้งปลา
อืมมันปรากฏปลาเชื่อม
มี
ปลาตัวเดียวนะช่องชื่อชาม
ลาบบางน้ำ
อืม
แมน
ชื่อครับ แคบบ่
แซ่บ
อืม เอาจักเราจะอยากปลาเชื่อม
จำเจียงพริกชุกนะ เดี๋ยวพัก
ถึงมาชูแก้วนะ
ตับบางนี่คมขักเลย
แบ่ง
ลาดบ้างมาคือ
กินข้าวนำกันได้ทุกคน
มันบอกบ้างเฮาคมคัก
ทำกันด้วยทุกคนเปรี้ยงป่า ลาบบ้าง
น้ำหมูปลา
กับหัวหน้าดอนไปนำหมูป่า
น้ำหมูปลายิงเจ็บนะ
ยิ่ง ยิ่งถือเจ็บ
ยิงพี่เจ็บยิงพี่เจ็บ
อ้าแม่เขาโคมนะมึงเหือบ่เห็นห้อยมันเยื่องหา
ครับ
นี่เข้าไปนำหมูนะพาเข้าไปนำหมูก็นำไปยังได้บ่ได้ยังบ่จัก
นายพรานสมุนไพรเป็น
ช่วยน้องน้องอาบน้ำแล้ววะ
เข้าไปสี่คนมามอนเพิ่นก็ไปนี่ไปนำเขาไปนำนำเขา
ทีมงานก็ไปหัวหน้าดอนก็ไป เขา
เราก็มาตำแจ่วเนี่ยตำแจ่วใช้แกงเข้ามา มากิน หน่อไม้ข้าวต้มท่านสุกเราจะกินพร้อมกัน เอาแกงน้ำหลัก ก็ตาพานมันจะไปนำหมูไปนอนกินก่อน หน่อไม้กินน้ำหลังแกงหน่อไม้
ตอนนี้ก็แม่แตงโมตำ แจ่วใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ซุกแกงหน่อไม้สุกซุมเฮาก็สิได้กิน กินไหมอี ว่ากินนี้ข้าวเผาอย่าไปนำหมู่เจ็บ กินก่อน เอาไปค้างไว้หม้อ
น้ำเสือกระเบือด้วยหล่นมาเรียงนะ
อืม
เบือเขาไหม
อืม
ปลากระเบือเท่แล้วก็
หมูด้านบน
ได้แล้ว
ด้านน้อยกู
งานกว่าเลย
แกงหน่อไม้ชนิดบดมันก็เต็มหม้อ
อืมไม่เอา
ดูชื่อนะมัน
ลอยกันแล้ว
ที่ได้ทอนมีแต่นั่งนั่น
อืมชอบยังไงนั่นไม่ยังเอากวาดเอามัน
มันเฮ็ดในหม้อนั่นเต็มหม้อ
อืม
หมูด้านบนล่ะ
นั่นอันเป็นอัน
พอดีแล้วนางเฮ็ดอืม
อันนั้นตกลงมาถึงนั่นเองแล้วก็ฟูฟูฟูเข้ามาเบิด
แล้วล่ะ
อ๋อ กินหน่อไม้ฮะปรุงแล้วนะเชื่อเฮ็ดเชื่อกระเบือ คิดเลยแล้วนะคะจะไปแกง มันไม่ใช่อะพ่อจำราคานั่นนะ
แกงมาแกงขาค้างเรียบร้อย เชื่อให้ฝาหม้อนะ
ยังไงก้อนเป็นทายมั้ย
เอาก็เอาฝาหม้อปิดเว้น ตามพุด
ทายมวยมวยยี่จักแล้ว นะ
ใช่
ก็เป็นอะไร
อยู่เขา ก็มีใคร แค่น้ำตาไม่
อันนี้แกงหน่อไม้เฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาเฮาก็สิได้พาเดี๋ยวกินแล้วบัดนี้กินอีรอบสองแกงหน่อไม้มาเด้อทุกคนกินแกงหน่อไม้น้ำเดียว
โอ้เสียพอแล้ว ยายก็มีมีจะงา
มีจะนางก็แซ่บเด้อ แซ่บมาก
โอ้ย
อ้าวมันไหมพี่น้อง
อืม ไม่เปาะ พร้อมกันด้วยทุกคนแฮะ <laughs> แกงไม้ชื่อเฮ็ดบดนะเฮ็ดบดกับโต๊ะลงทีละ รอบชองเลยมันเนี่ย พอเขาสะพายเขาไปน้ำหมูเขาขาวจะไป ก็เลยแกงกินน้ำลังแกงไม้จะเฮ็ดเนี่ย ลูกคุณก็ไปกินนะเป็นเยอะไปน้ำเยอะมือ
หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะแม่เนาะ เฮาก็ สิได้ปิดคลิปเท่านี้แหละ ก็ขอขอบมกขอบใจผู้ติดตามและรับชม คลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่